หลายๆคนชอบมาบ่นนะครับว่าลดน้ำหนักเนี่ยมันยาก แต่มันยากตรงไหนยากจริงไหมเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับ คนที่บอกว่าลดน้ำหนักแล้วยากทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือไม่ตั้งใจ อย่างเช่น ฉันประกาศว่าฉันอยากจะลดน้ำหนักนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการวางแผนนะครับ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ การมองหาแอปพลิเคชัน การกินโปรโมชั่นในการส่วนลดในการซื้อของกินอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะครับ โอกาสสำเร็จเนี่ยน้อยมากนะครับ จะบอกว่าคนที่โดนเพื่อนแกล้งนะ เวลาจะประกาศว่าอยากลดน้ำหนักแล้ว เพื่อนชอบมาชวนเนี่ยมันอยู่กลุ่มนี้แหละ บางครั้งเนี่ยเพื่อนก็จะลองใจเราว่าเราตั้งใจจริงหรือเปล่า หมายว่าถ้าวันนี้เราต้องการดูแลตัวเองนะครับ ต้องการฟื้นฟูสุขภาพตัวเองนะครับ หรือลดน้ำหนักเนี่ยต้องตั้งใจนะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็มีผล พวกเพื่อนๆนะครับที่เน้นว่าชวนออกไปกินนะครับ พวกปาร์ตี้ต่างๆนะครับ ขอให้เลิกเป็นเพื่อนกับมันไปก่อนนะฮะ เพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยปล่อยให้มันอิจฉาเราไว้ก่อนนะฮะ เวลาเราลดน้ำหนักได้มันจะอิจฉาเราครับ คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ตั้งใจนะครับ แต่ว่าอยากจะสร้างบรรยากาศนะครับ รอบๆตัวขึ้นมานะครับ อย่างเช่นการเข้ายิม อ่านะครับ ดูเหมือนแบบดีนะฮะ ซื้ออุปกรณ์นะครับ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้าใหม่นะครับ แต่ว่าตัวเองเนี่ยเข้ายิมนะครับ ไปทำอะไรครับ ไปถ่ายรูป ไปคุยนะฮะ ให้ทำอะไรก็งอแงนะครับ ก็คือจะเข้ายิมแต่เหงื่อไม่ออกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีนะครับ หรือบางประเภทก็คือเข้ายิมนะครับ ซื้อเวลาไปเดือนนึงนะครับ เข้าไปสองวันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่กลุ่มที่สองนะ ผมมองว่าน่าสงสารนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีความตั้งใจครับ ปรับสิ่งแวดล้อมใหม่แล้วนะครับ แต่มีความเข้าใจผิดนะครับ เรื่องบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เกิดความยากครับ พอมันเกิดความยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เราอะรู้สึกท้อแท้กับการลดน้ำหนักนะครับ หรือการดูแลสุขภาพนะครับ คิดว่าการลดครั้งนี้เนี่ยมันทำยากซะเหลือเกิน อย่างเช่นเรื่องของการนับแคลอรี่ครับ บางคนเนี่ยยังไปบ้าคลั่งการนับแคลอรี่จริงๆนะครับ ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีนายแพทย์บางคนนะครับ เขาออกมารณรงค์ไม่ให้นับแคลอรี่กันแล้วนะ เพราะว่าเขาไปโฟกัสเรื่องของการนับปริมาณสารอาหารไปเลยนะ โลกมันอยู่ในยุค ห้าจี แล้วฮะ มันมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ การนับแคลอรี่อย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้ร่างกายเราครับขาดสารอาหารบางตัว หรือได้รับสารอาหารบางตัวเยอะจนเกินไปนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายจะเกิดความเครียดด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบนั่งจดแต่โฟกัสแต่แคลอรี่นะครับ คนที่ตั้งใจอีกประเภทหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีความเข้าใจผิดในเรื่องของสารอาหารนะครับ อย่างเช่น การตัด carb ออกไปเลยนะครับ การตัดไขมันออกไปเลยเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งการที่เราไม่กินน้ำตาลเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกเกิดความอยากเกิดขึ้นฮะ และตรงความยากมันจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยถูกจำกัด มันไม่ใช่ตัวของเรา เราไม่ได้กินอะไรเลยตามใจที่เราต้องการนะครับ มันเลยจะทำให้เราเนี่ยถูกกดดันมีความเครียดเกิดขึ้นด้วยนะครับ เหมือนอาการเข้าคุกนั่นเองนะครับไอ้ข้อหนึ่งจะเป็นหลุมพรางมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจแล้วแต่ว่าทำผิดวิธีนะครับ อย่างเช่นการฟังความรู้มาจากที่หนึ่งๆนะครับ กับอีกที่หนึ่งมาบวกๆกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะอาจจะขาดการไตร่ตรองนะครับ แล้วก็ความเข้าใจเรื่องของสารอาหารจริงๆนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะนะครับในการขาดสารอาหารเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่น ช่องหนึ่งนะครับบอกว่าเราต้องกินปริมาณโปรตีนประมาณหนึ่งเท่า อีกช่องหนึ่งบอกว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องตัด carb ลง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับการที่เราตัด carb ลงนะครับกับการกินปริมาณโปรตีนแค่หนึ่งเท่าเนี่ยมันคือเรื่องที่ถูกนะครับแต่มันเอามาใช้รวมกันเนี่ยจะทำให้ร่างกายนะครับเกิดความหิวเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันตัดพลังงานออกไปค่อนข้างเยอะนั่นเอง ความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือถ้าเราต้องการจะ low carb นะครับคุณควรจะต้องกิน high protein นิดนึง อาจจะต้องคำนวณปริมาณโปรตีนที่ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ หรือถ้าเรามีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย กินถึง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก เท่าก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ร่างกายเนี่ยมันต้องการจุดสมดุลที่สุดนะครับ การทำอะไรสุดโต่งมากจนเกินไปเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการต่อต้านนะ เรื่องของความเข้าใจผิดนะครับ ก็เลยจะเป็นเหตุผลแรกๆเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยจะให้กับนักเรียนของผมเนี่ยที่เข้าโปรแกรม ผมรวบรวมไว้ในเล่มนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของความเข้าใจผิดนะครับ มันจะทำให้ทิศทางในการลดน้ำหนักของเราเนี่ยครับถูกหรือผิดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความเข้าใจผิดเลยเป็นอันดับแรกนะครับ รวมถึงเรื่องของข้อมูลด้านโภชนาการการกินอาหารด้วยนะครับ การปรับสารอาหารแบบไหนนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสุขภาพดีและลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนที่สุดนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าโปรแกรมนะครับ ให้ผมช่วยดูแลนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะครับ โปรแกรมของผมนะครับผอมได้แบบไม่ต้องผ่อนด้วยนะครับ เพราะราคาไม่สูงครับ ตกเฉลี่ยอยู่ที่มื้อละหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคาไม่แตกต่างจากค่าข้าวนะครับแถมผมยังมีการ training ให้ฟรีนะครับสำหรับคนไหนที่เข้าโปรแกรมเป็นรายเดือนเลย คนไหนสนใจนะครับ สามารถกดปัดขวานะครับ กดจิ้มที่หน้า bio ได้เลยนะครับ